มาแล้วครับโอ้โหดึงคันพุ่งอ่ะ มาแล้วครับ มาแต้มครับผมเพื่อนๆนี่ แต้มครับผม ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหลืมเปิดกล้องปลามันกินตกใจครับกดคัน ภาพอากาศวันนี้นะครับเป็น ครึ้มๆนะครับ กรมอุตุบอกว่าฝนจะตกนะฮะแต่ว่า อย่างว่าเนาะเรา คนชอบตกปลา อากาศไม่ดีก็ออกครับขอให้ได้ออก นะครับสภาพหมายที่น้าแมวอยู่นะตอนนี้ครับ แมวลงหน้าเบ็ดหน้านี้นะฮะ แต่ อากาศมันครึ้มมากครับวันนี้ ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน จะมีแต้มหรือเปล่านะครับก็ มีต้นไม้นะครับ ได้หลบร่มนะฮะ วันนี้วันเสาร์ครับคนเยอะมากครับมาลงเต็มไปหมดเลยนะครับ นั้นก็มีคนลงครับ ทางด้านนี้ก็หลายท่านเลย ไปเดี๋ยวมาเราลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีนะนะครับสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี FC ช่องแมวกินปลา Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาสายคลองธรรมชาติด้วยนะครับ วันนี้นะครับน้าแมวก็พาทุกคนนะครับ มาอยู่คลองสาม ข้างหลังผมนะครับก็คือ จุด ใกล้ๆทางด่วนนะครับผมทางด่วนคลองสาม ก็จริงๆน้าแมวมาแต่เช้าแล้วแหละแต่เมื่อเช้าเนี่ยมันครึ้ม เหมือนกับว่าฝนจะตกนะครับ มาตีเบ็ดโหครึ่งวันได้ปลา2ตัวนะครับก็เลย ช่วงนี้แดดออกแล้วก็เลยมาเปิดคลิปนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงตรงนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับวันนี้จะมีแต้มมีตัว มาฝากนะทุกคนหรือเปล่านะครับผมก็วันนี้ผมก็มา โดยการใช้เหยื่อของนายศนะครับเหยื่อ ตกปลานายศนะครับผมก็ มีขายตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับแถวเส้น พยอมนะครับ รังสิตนะครับคลองเปรมนะครับก็ มีวางขายนะครับตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมคลิปกันเนาะ ว่าวันนี้จุดเนี้ยที่น้องแมวมาเนี่ยครั้งแรกปกติจะเข้าไปข้างในนะครับ ไม่ค่อยได้มาตกจุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันไป ขวาแล้วครับโอ้โหดึงคันพุ่งอ่ะ มาแล้ว สวยงามเลยครับ โอ้แรงดีจังวะ มาแล้วครับ หลุดไปแล้วครับ โอ้ตึงมือเลย แต้มครับผมสวยๆเลยครับ เปลี่ยนครับโอ้โหกินคันกระเด้งเลยฮะ มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่งใส่ฝ่ามือครับ แต้มครับผม มาอีกแต้มครับผมเพื่อนๆนี่ อีกแต้มครับผม
ถ้าอย่างเงี้ยปล่อยเลยอะรู้เลยอะ
มาแล้วครับ มาอีกแต้มครับผมใสสวยๆเลยตัวนี้ นี่ครับ เอาขึ้นมาแล้วครับโอ้โหลืมเปิดกล้องปลามันกินตกใจครับกดคัน นี่เอาขึ้นมาแล้วครับแต้มสวยๆครับ แต้มครับผม
ดีๆงั้นเลย
หมายแต้มครับผม
ผมเพิ่งมาประมาณ2:30ไปธุระก็เลยลองตีเล่นดู แล้วส่วนมากผมจะอยู่ข้างในไม่ต้นถ้ามาทันก็คือต้นตาลกับต้นไทร ก็ลงในกลุ่มนวะนี่แหละ
แล้วเหยื่อตัวนี้สั่งลงกลุ่มได้ปะสั่งในกลุ่มได้ปะเหยื่อหน้าเดี่ยวปะ
อันนี้ไม่ใช่นี่ของนายก นายกเหลียว
ผมหน้าเหลียว
แมว
สายพันกัน
ผ่านง่ายโธ่ ไอเราก็
ลงไปก่อนเดี๋ยวว่าจะกันอีกสวัสดีครับพี่ ครับผม
ว่าแล้วผมส่งกระปุกครับ
ผมขณะนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นกับอีก20 นาทีนะครับผมก็ แมวเก็บเบ็ดแล้วเพราะว่า หมาเริ่มเงียบแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เคลียร์ขยะเคลียร์หมายนะครับ ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้กันหน่อยนะครับวันนี้ บอกตรงเลยว่าช่วงเช้าครึ้มมาครึ่งวันเลยนะครับแล้วก็ ปลาเริ่มกินก็เริ่มกินตอนเนี้ยแดดออกก็เหมือนกับว่าได้ตกครึ่งวันเองตอนเช้าก็เหมือนมาเฝ้าหมายนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับผมคลอง3ข้าง สะพานทางด่วนครับ เดี๋ยวเอาไปวางบนใบไม้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหันกล้องไปให้ดูนะครับ ก็ ยังพอได้แต้มนะครับผมก็20กว่าตัวอยู่ นี่ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับน้องแมวก็ต้องขอตัวลากลับบ้านก่อน แล้วก็ EP หน้านะครับน้องแมวจะพาเพื่อนๆทุกคนไปตกปลาที่ไหนจุดไหนก็ ฝากคอยติดตามผลงานกันด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้น้องแมวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ในการหาหมายนะครับผม เพื่อเป็นการหาหมายมาฝากทุกคนนั่นแหละครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับพบกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ